หลายๆ เด้อพี่น้อง โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว ขอบคุณ ว้าว 32 ล้านดวงใจแล้วพี่น้อง 32 ล้านดวงใจแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าด เป็นบุญวาสนา ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ ณทินัน ฉัตรเฉลิม ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณณทินัน สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจ ขอบคุณมากค่ะ โอ้ย ดีใจคัก ดีใจคัก พี่น้องได้ตั้งหลาย โอ้ย แคปหน้าจอบ่ทันเลย ว่าสิไปล้างถ้วยถูเฮือน บ่ทันได้ไปอยู่พี่น้อง คามาหั่น เปิดไลฟ์ มื้อนี้หัวแต่ได้เปิดไลฟ์ อันนี้ว่างหันไลฟ์ทางเลี้ยว ทางเลี้ยวมีคนไปเบิ่งอยู่ คอมเมนต์ให้ผู้หนึ่ง สวัสดีค่ะ 21 ล้านดวงใจ ว่างหัน 29 ล้าน คอมเมนต์บ่ทันเลย อันนั้นก็บ่ทัน ขอบแคปหน้าจอวันคอมเมนต์ลืม แคปหน้าจอบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย ปวดขาตอนนี้ ปวดขานี่ หัวเข่าเสื่อม ไปหาหมอเขาว่าหัวเข่าเสื่อม งอเข่าบ่ได้พี่น้อง ป้าเดือนงอเข่าบ่ได้ ป้าเดือนค่อยหานขาไปเฮ็ดงานเอา บ่เฮ็ดก็บ่ได้ เฮาเป็นหนี้เขา ป้าเดือนเป็นหนี้เจ้านายอยู่ เบิกเขาเทื่อนั้นเทื่อนี้เลยกลายเป็นดินพอกหางหมู จากบ่เคยได้เป็นหนี้ก็ได้เป็นหนี้ นี่ล่ะคนเฮาบ่แน่นอนพี่น้อง โรคภัยไข้เจ็บมาเหยียบเยียนเฮา บ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐคือเขาว่าอีหลีนะ ไปเอามาก็เทิงส่วนสู่แนวเนาะพี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ณทินัน เฉลิม ฉัตรเฉลิม โอ้ ณทินัน ฉัตรเฉลิม สวัสดีค่ะ คุณณทินัน ฉัตรเฉลิม เขียนก็บ่ถืกบัดนี้ บ่อนเขียนบ่ถืกแล้วเว้าใน Google บ่ถืกพี่น้อง Google แปลคนละแนวเลย ณทินัน สวัสดีค่ะ คุณลำพูน วัดบางแก้ว โอ้ บางวัด โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ อ่านผิดอ่านถูกซะบัดนี้ โอ้ย ตัวหยังน้อบัดนี้ ต่อเต่าเนาะ ต่อหยังน้อเนาะ ต่อเต่าหยังน้อนี่เนาะ โอ้ เขียนผิดเขียนถูกนะ ตาบ่เห็น ฉัตรเฉลิม สวัสดีค่ะ คุณลำพูน บางวัด ชื่ออิหยังน้อนี่เนาะ การติ วรการติพี่น้อง กระโจมทอง สวัสดีค่ะ คุณวรการ กระโจมทองเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ กดไลค์กดแชร์ให้ผู้ข้าแหน่เด้อ ผู้ข้าก็สิไปถูบ้านให้เขาเจ้าย่างหันจุกหันจักอยู่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อ ทุกการติดตาม ทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ขอบคุณ 6 ล้านดวงใจ 7 ล้านดวงใจ ว่าหันเพิ่นมาตั้ง 29 พี่น้องเอ้ย ดีใจคัก แคปหน้าจอบ่ทันมาใหม่อีกแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย 20 30 บางหันคาตานั่นอยู่ แคปหน้าจอบ่ทัน หน้าจอมันนั่นนั่น ว่าสิเอาลงชุมชนซั่นเด้ คันแคปหน้าจอได้ สิไปเปิดทางชุมชน เพราะอันยังมีอัน เขาเอิ้นอิหยังล่ะ อัน ลมบน เออ ลมบน โอ้ย สมองบ่ไป สมองช้า เอิ้นลมบน